นายวีรยุทธ วรรณศรี เกษตรกรอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้พัฒนาสวนปาล์มน้ำมัน สวนในหนึ่ง ด้วยความคิดริเริ่ม นวัตกรรม และการจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สร้างรายได้ และความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม จากการเข้ามารับช่วงดูแลสวนของครอบครัว นายวีรยุทธได้เริ่มต้นจากการจดบันทึก รายรับ รายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทน พบว่าการจัดการแบบเดิมยังไม่คุ้มค่าศักยภาพของพื้นที่ จึงเกิดแนวคิดริเริ่มในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำสวน โดยมุ่งเน้นการคิดค้นและนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน มีการนำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น การจัดการธาตุอาหารพืช ตามผลการวิเคราะห์ดิน ควบคู่กับการวิเคราะห์ธาตุอาหารในใบ การใช้ระบบน้ำร่วมกับการให้ปุ๋ย และใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ การผลิตและใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมี ช่วยลดต้นทุนการผลิต ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และรักษาสมดุลของระบบนิเวศในสวนปาล์มน้ำมัน จากการจัดการสวนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สวนในหนึ่งมีผลผลิตปาล์มน้ำมันสูงถึง ห้าพันหกร้อยสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างชัดเจน ผลผลิตมีคุณภาพ ได้รับการรับรองมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ สะท้อนถึงการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน และสร้างความเชื่อมั่นด้านตลาด และรายได้ในระยะยาว นายวีรยุทธมีบทบาทความเป็นผู้นำ ทั้งในรูปแบบทางการและไม่เป็นทางการ เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่าย smart farmer ต้นแบบ และผู้นำระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา เป็นแหล่งศึกษาดูงาน และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป ด้วยบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือ มีจริยธรรม และสื่อสารเข้าใจง่าย การจัดการสวนมุ่งเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี เพิ่มการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน สอดคล้องกับหลักวิชาการ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จากความคิดริเริ่ม ความพยายาม และการฟันฝ่าอุปสรรค นายวีรยุทธ วรรณศรี เป็นแบบอย่างของเกษตรกรที่พัฒนาอาชีพอย่างมีระบบ สร้างผลผลิตคุณภาพ สร้างรายได้มั่นคง และขับเคลื่อนการเกษตรสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง